เช้าวันอาทิตย์ที่ 16 วันครู วันนี้วันครู 16 มกรา ดอกแหย่แย้ว่านเทวบุตรบานแล้วค่ะ กลิ่นหอมมาก หอมอ่อนๆ หอมชื่นใจ หอมละมุนเลย อ๋อ เนี่ยค่ะ ดูดอกสิ สวยงามมาก เมื่อวานเย็นยังไม่บานเลยอ่ะ ยังเป็นดอก เห็นไหมยังบานไม่หมด โอ้ย ท่านผู้ชม กลิ่นหอมจริงๆ หอมอ่อนๆ ละมุน บอกไม่ถูกว่าหอมยังไง ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนดอกไม้อื่นๆเลย ไม่เหมือนกลิ่นมะลิ ไม่เหมือนดอกลาตี หอมมากๆ แล้วก็สวยมากๆ หอมแบบชื่นใจ ขออนุญาตนะคะ อยากสตาร์ฟความสวยงามไว้อย่างนี้จังเลย แต่ก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ธรรมชาติ กฎของธรรมชาติก็คือความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ เป็นต้น เป็นใบ เป็นช่อ ก็เกิดดอก เห็นไหม การเปลี่ยนแปลงแบบสันตติก็เกิดทุกขณะ เกิดดับทุกขณะ สวยจังเลยอ่ะ สวยแล้วก็หอม หอมแบบละมุนชื่นใจจริงๆ อยากส่งกลิ่นหอมทะลุจอมาให้ท่านผู้ชมจังเลย ขนาดเรายืนถ่ายอยู่ห่างๆแบบเนี้ย ไม่ต้องก้มหน้าลงไปอ่ะ ยังส่งกลิ่นหอมขึ้นมา โดยเฉพาะช่วงเช้า ช่วงเย็น ช่วงค่ำเนี่ย กลิ่นหอมเย็นของต้นไม้ดอกไม้เนี่ย เขาจะหอมละมุนมากเพราะไม่มีความร้อนจากแสง สวยจริงๆค่ะ สวยแล้วก็หอม ขอบคุณนะคะที่ออกดอกงามๆมาให้ เมื่อหลังจากเป็นดอกแล้ว ดอกร่วงเขาก็จะเป็นปมเม็ด เป็นผล ตามปลายช่อของดอกนี่แหละค่ะ เป็นพวงเลย ดอกไม้แหย่แย้ ดอกว่านต้นเทวบุตร ที่มีเทวดารักษาทุกข้อป้องทุกช่อ เฮงๆนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงๆนะคะ เฮงๆเหมือนคนปลูกเลยค่ะ แปลกจังเลยค่ะ ปกติเขาจะเป็นกลีบสีขาว อันนี้เขาใสเป็นผลึกแก้วเลยอ่ะ ใสเป็นผลึกแก้วจริงๆ ปกติจะออกเป็นช่อขาวค่ะ สวยสดงดงาม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลองพามาดู ดอกต้นเทวบุตร ว่ากลางวันจะยังหอมอยู่ไหม สังเกตว่าตอนกลางวัน กลีบดอกเขาจะหุบลงมานิดนึง ไม่บานมากเหมือนตอนเช้า แล้วก็สังเกตเห็นมีมดด้วย แสดงว่ามีน้ำหวาน เห็นไหม กลีบดอกจะหุบลงเข้ามาหน่อยหนึ่ง ในเวลากลางวัน โอเคค่ะ เรารู้แล้ว แสดงว่าเขาจะบานตอนเย็นๆค่ำๆมาจนถึงเช้า แล้วก็ ค่อยๆหุบลงในเวลากลางวัน ตอนเย็น ราว 17 นาฬิกา พามาติดตามดูช่อดอก เขาหุบอยู่จริงๆ ตอนเช้ามาเราจะพบเขา บานทุกกลีบเลย พอช่วงแสงแดดแรงๆ ตั้งแต่กลางวันมาพบว่ากลีบเขาหุบไว้ กลิ่นเขาก็ยังหอมจรุงละมุนอ่อนๆนะคะ หอมชื่นใจ แต่ตอนบานน่ะ จะได้กลิ่นชัดเจน กลิ่นจะแรงกว่า ในตอนบาน ตอนที่กลีบหุบก็กลิ่นจะลดลงนิดนึง